ครับวันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับในการที่จะทำแผง นะสำหรับแขวนขนมนะฮะ หรือแขวนสินค้าไว้สำหรับขายต่างๆนะครับอันนี้จะเป็น ดี ไอ วาย ง่ายๆนะครับอันแรกก็จะเป็น สายวัดนะฮะอันนี้ก็เอามาจากคุณแม่นะสายวัดหรือใช้ตลับเมตรแทนก็ได้นะครับ ก็มีดินสอนะสำหรับ mark อันนี้ก็จะเป็น cable tie นะครับ cable tie เนี่ยก็ยาวประมาณสักสิบสองเซนนะครับ cable tie นะ cable tie นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกาวนะครับ สำหรับ นะฮะ แล้วข้อต่อสำหรับท่อนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นข้อต่อ ข้องอนะครับขนาด หนึ่งทับสอง นิ้วนะ หนึ่งทับสอง นิ้วเนี่ยเราใช้ทั้งหมดหกตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคีมตัดท่อนะครับนี่ที่ตัด cable tie หรือใช้กรรไกรแทนก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นท่อนะฮะท่อขนาดนะยาวประมาณยี่สิบเซนอันนี้ท่อก็หนึ่งทับสองนิ้วเหมือนกันนะฮะยาวยี่สิบเซนสี่อันนะครับ แล้วก็สามทาง นะครับหนึ่งทับสองนิ้วเหมือนกันนะฮะสองตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขนาดยาวขนาดนี้นะครับ นะท่อยาวขนาดนี้ ขนาดห้าสิบหกเซนนะครับสามท่อนด้วยกันนะครับอันนี้ผมตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นท่อยาวขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับสองท่อน นะครับสองท่อนอันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ ป้ายสำหรับ บอกว่า ขนมอะไรนะครับนะฮะไว้สำหรับติดตั้งที่ หัวตะแกรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นตะแกรง นะครับตะแกรง อ่านี่ตะแกรงนะฮะตะแกรงเนี่ยขนาดนะครับ อ่าร้อยหกสิบหกสิบคูณ ร้อยยี่สิบ นะครับหกสิบคูณร้อยยี่สิบพอทำออกมาแล้วมันก็จะเป็นอ่าสูง ร้อยเจ็ดสิบเซน นะครับคูณหกสิบนะกว้างหกสิบคูณร้อยเจ็ดสิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เรามีนะครับ อ่าผมรีวิวอีกทีนะอันนี้ตะแกรง ป้ายหัวชั้น ขาตั้งนะฮะอันนี้ขาตั้งทั้งสองอัน ด้านข้างนะครับ นี่ขาตัวยึดแนวนอนสามตัว นะครับ <coughs> สามทางของตัว ข้องอเก้าสิบนะฮะหกตัว นะครับ ขาขา stand นะครับสี่ตัว ยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ตัวตัด cable tie นะครับหรือใช้กรรไกรแทนก็ได้อันนี้คีมตัดท่อนะครับ นะครับ อันนี้ cable tie นะครับก็ยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะครับมีดินสอแล้วก็มีสายวัด แล้วก็กาวนะครับสำหรับทาท่อนะครับ ท่อที่เราใช้เนี่ยฮะจะหนาประมาณ สิบสามจุดห้า แรงดัน นะครับมันก็จะหนาหน่อยทำให้แข็งแรงนะครับแล้วก็ ขนาด หนึ่งทับสอง นิ้วนะครับ ครับขอบคุณครับ